สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ซอยเทศบาล 13 นะคะคลอง 10 กม 8 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ตามมาชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างแปลงที่เรายืนอยู่นี้นี่แปลงหมายเลข 39 นะคะกับ 40 เชื่อมกันนะคะ แต่ว่าแปลงที่ตุ๊กจะพาไปอัปเดตด้านหลังนะคะ ก็คือแปลงโน้นนะคะ แปลง SP3 กับ SP4 ซึ่งต่อกันนะคะ เนื้อที่รวมกันก็อยู่ที่ 2 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวาค่ะ มาดูท้ายแปลงนะคะว่าบรรจบถึงตรงไหนนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็โปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ เราพามาอัปเดตบรรยากาศ ที่ดินนะคะ นี่ ท้ายแปลงนะคะเห็นไหมคะ อยู่ติดกับสวนปาล์มเลย อันนี้เรายังอยู่ช่วงแปลงหมายเลข 40 อยู่ค่ะ นี่คือช่วงจุดเริ่มต้นของแปลง SP3 กับ SP4 นะคะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือช่วงท้ายแปลงนะคะ เนี่ย ยาวไปจนถึงนู่นเลย ก็จะเป็น บึงบัวนะคะ ถ้าปรับถมก็จะสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น บ้านกลางก็มีบรรยากาศสวนปาล์มแบบนี้เลยค่ะร่มรื่นมากๆ ซึ่งที่ดินโซนนี้นะคะ อันนี้เรายืนอยู่ถือว่า ช่วงกลางๆซอยของซอยเทศบาล 13 นะคะ หรือซอยแม่บุญสืบนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะ พอดีว่าตุ๊กมาถึงฝนก็ปลอยลงมาเลยนะคะ แต่ก็ให้ดูบรรยากาศว่าสไตล์บ้านสวนจริงๆมันก็จะชุ่มฉ่ำร่มรื่นประมาณนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ